มาแล้วนะคะ นี้สายนาฬิกา Garmin นะคะ แกะนะคะ นะคะ แล้วก็แกะ
ว้าว Amazing
อันนี้จะเป็น glass นะคะ ก็คือเป็นตัวกระจกนะคะ
เอาไว้ใส่น้ำอะครับ
นะคะพูดผิดเหรอวะ glass L G A G L A S S glass Pro นะคะ อันนี้จะเป็นสายนาฬิกา สามเจ็ดห้า นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย Garmin นะคะ รุ่น สองสามห้า นะคะ ก็ราคาก็เบาๆนะคะ เส้นละประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้คือฟรีค่าส่งนะคะ ส่วนกระจกนี่ สองสามห้า นะคะ มันจะต้องตรงรุ่นเท่านั้นนะคะ อ่ะ ดูในการ <coughs> พามพามกระจกหายเปล่ามันคว่ำ
กระจกล่องหน
กระจกล่องหน กระจกหลุด
อูตา
ร่วง แล้วก็ก็จะมี นะคะ ตัวเบ้าสำหรับติด แล้วก็ผ้าเช็ดนะคะอันนี้ทำเองได้ง่ายๆ
อืม
ง่ายๆสำหรับสำหรับคนที่ใช้ Garmin นะคะ เรามีปัญหาเรื่องของสายนะคะ ก็ลอง search ดูนะคะ หรือทักมาถามนะคะ ก็จะแนะนำร้านนี้ให้นะคะ
ได้ของจริงใช่ไหมครับคุณน้ำครับ
ได้ของจริงนะคะ
ได้ของจริง
ได้ของจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการเปลี่ยนสายนาฬิกา Garmin นะคะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวเรือนนี่อยู่ประมาณสี่ปีแล้วนะคะ
ๆอ๋อ
คุ้มมากนะคะ ของครูน้ำเป็นแบบว่าไตรกีฬานะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรักต้องห่วงมันก็แพงนิดนึงนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ถามว่า ถ้าณช่วงนี้ก็ไม่แพงแล้วแหละ เพราะอันนี้รุ่นนี้คือถูกสุดแล้วในในช่วงยุคนี้เลย ต้องใช้คำว่ายุคนี้ อืม อุปกรณ์เขาก็จะมีมาให้โดยเราที่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ก็จะมีตัวเป็นตัวไขควงค่ะ ถ้าไม่มีไขควงตัวนี้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนสายนาฬิกา Garmin ได้เลยนะ สองตัวนี้คือสำคัญอ่า คือง่ายๆเลยว่าทุกปีอะ ปีหนึ่งก็จะซื้อสี่ สี่ปีแล้วก็ซื้อมาสี่ปีแล้วนะคะ เพราะว่าสายเนี่ย มันจะขาด ตรงเนี้ย หัวสาย นะ แต่ถามว่าทนไหมนะ สายสายทนมากนะคะ นี่สายแท้เนี่ย มันก็เปรียบเหมือนสายแท้แหละนะคะ แต่ถ้าว่าสายแท้เลยเขาจะ หนังเขาจะนิ่มกว่านี้ แต่อันนี้ก็นิ่มนะ ใช้จนนิ่มละอ่ะ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนมันนี้หา สายที่มันเข้ากับสีตัวกรอบไปเลย จริงๆสายเดิมเขาก็เป็นสีนี้แหละ แต่เพียงว่าพอตอนนั้นเราพอมันขาด
ได้ครับคุณพ่อ
มันจะชอบขาดตรงนี้นะคะ ก็คือตัวเนี้ย แต่อันเนี้ยมันยังเก็บไว้ใช้ได้ จริงๆมันยังใช้ได้อยู่แหละ ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก แต่ก็คือ ถือว่าเขาเรียกว่าซ่อมบำรุง เวลาเวลาล็อกเราต้องล็อกสองข้างเลย เพราะว่ามันจะหมุนเพราะมันเป็นแกนนะคะ เปลี่ยนไม่ยาก น็อตหนึ่งตัว
ฝากคุณพ่อกัน เนี่ยเชื่อเลย
มาใส่ทีเดียว จะได้ไม่นี่ มีความว่ามันเขลอะมันดำมากเนี่ย ไม่สนใจมัน <laughs> อยู่ข้างใน นะคะ ต่อไป
ก็ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ
อีกชิ้นหนึ่งนะคะ yeah ล็อกปึ๊บ
ปั๊บปั๊บ แล้วก็ ไม่เห็น
อาบน้ำยังคะ
เอา เหลือมันเหลืออยู่สองตัว
น็อตนี่เราจะออกข้างไหนก็ได้นะคะ แต่อีกข้างหนึ่งเกร็งไว้ นะคะ ค่อยๆหมุนนะ เวลาที่สำคัญนะ บ้านให้ทำบนโต๊ะหรือบนผ้านะคะ เพราะว่าข้อที่หนึ่งกันกระแทกแล้วก็กันน็อตมันวิ่งนะคะ แต่ว่า ลืมค่ะ ลืมเอาผ้ามาครูบอยเอากล่องนี้ออกไปปิวมาละ
นี่คุณน้ำก็ใส่เลย
อันนี้ฟรีนะคะ
รอ
ออกมาทั้งยวงเลยเนาะแต่น็อตฝั่งนี้ยังไม่ออกหลุดแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะคะ ร่าง ร่างของเธอ ต่อไปเราก็จะมา ประกอบกัน กลัวเซ็นเซอร์แตกมาก
ใช่
ไม่กลัวอะไรนะ กลัวเซ็นเซอร์แตก ถ้าเซนหน้าจอ หน้าจอไม่ต้องกลัวแตกหรอก เพราะว่าใส่ฟิล์ม แต่ว่ากลัวนี้ กลัวเซ็นเซอร์มันแตก เซ็นเซอร์แตกก็คือจบเลยนะ ชีวิต ซื้อใหม่
ใหม่ก็ได้นะคะ
ซื้อใหม่ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
<laughs> อ้าวใส่รถ
ซื้อใหม่ไม่ได้
ฝนตกค่ะ สำหรับสาวก Garmin ทั้งหลายนะคะ ก็ แนะนำนะคะ ในการดูแลอุปกรณ์ของท่าน
ไปเออเข้ากัน
อ่า ใส่ปึ๊บ
อืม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  อีกแล้วเครื่องค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ จริงๆจังๆ เสร็จแล้วใส่ได้ เย้ ไป เสร็จแล้ว เย็นนี้ออกไปวิ่งกันค่ะ